สวัสดีค่ะ จ้าโอ๋ค่ะ ในช่วงนี้ตัวเองก็คือทำงานค่อนข้างหนักมาก แล้วก็เวลาพักผ่อนมันค่อนข้างที่จะน้อยใช่ไหม แต่เวลาที่จะนอนเนี่ย มันก็กลับนอนไม่หลับ บวกทั้งตัวเองเนี่ยเป็นภูมิแพ้ เราก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย ร่างกายฉันไม่ไหวแล้วนะ ฉันเลยแบบต้องไปหานู่นนี่นั่นมาลองทาน ใครที่เขาบอกว่า เฮ้ย แกลองทานตัวนี้สิ ตัวนี้สิ คือมันได้เห็นผลนู่นนี่นั่น แต่เรามาลองแล้วมันไม่ได้เห็นผลกับเราเลยอะจนเราได้มาลองตัวนี้เลยค่ะ เป็น Irichcoco นะคะ เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นที่ตัวนี้เจ้าโอจะทาน หนึ่งถึงสอง แคปซูลก่อนอาหารเช้าเย็นเท่านั้นเองนะคะ มาในรูปแบบแคปซูลแบบนี้ นี่ใสๆแบบนี้เห็นไหมคะ ทานง่ายมากเพราะปกติตัวเองอ่ะเคยทานตัวที่เป็นแบบน้ำไม่รู้ว่าเคยทานกันหรือเปล่า มันจะทำให้ทานยาก แล้วก็มันฝืนๆคอบอกไม่ถูกอะรู้เลยว่ามันมันหยีทานยากมากๆ แต่ว่าหากในรูปแบบแคปซูลของตัวนี้ค่ะ มันค่อนข้างที่จะทานง่ายพกพาสะดวกด้วยนะคะ ตัวนี้เจ้าโอ๋ก็คือทานมาได้ประมาณเกือบอาทิตย์แล้วค่ะ รู้สึกว่าร่างกายจากที่เคยแบบอ่อนเพลียนู่นนี่นั่น ตอนนี้มันดีขึ้นมากๆ และอีกอย่างเลยภูมิแพ้หาย แล้วก็เหมือนอาการมันดีขึ้นแบบอย่างเห็นได้ชัดเลยอะค่ะ อันนี้คือชอบมากปลื้มด้วย อีกอย่างนะมันก็ช่วยในเรื่องของลดไขมันในเลือดอีกด้วยพร้อมกับปรับสมดุลระบบขับถ่ายภายในให้มันดีขึ้น อันนี้มันดีต่อสุขภาพมากๆเลย ตัวนี้โจชอบมาก แนะนำเลยค่ะ ถ้าใครกำลังมองหาตัวนี้อยู่